ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามสี่ศูนย์ นะครับผมใน ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ ให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งสิทธิ์ผู้ถูกจับให้ทราบนะครับ ผู้ถูกจับนะครับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ
ครับ
คำให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัวมีสิทธิ์ที่จะให้บุคคลซึ่งตนไว้วางใจหรือทนายความเข้าร่วมฟังระหว่างการสอบสวนนะครับ มีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมญาติตามสมควรแล้วก็หากเจ็บป่วยมีสิทธิ์ได้ รับการรักษาพยาบาลนะครับผมก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะทำการควบคุมตัวนะครับแล้วก็จะพาไปพบพนักงานสอบสวนที่กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามในทางเศรษฐกิจครับอยู่ตรง ห้าแยกลาดพร้าวตรงกองปราบปรามนะครับผม เบื้องต้นมีอะไรสงสัยในการจับกุมครั้งนี้ไหม
ไม่มีครับไม่มี
คือที่ทำการเราย้ายไปใหม่เมื่อก่อนอยู่สาทรใช่ไหม
ไม่มีนะครับ
ใช่ใช่ครับที่สท
นี่ย้ายไปที่ลาดพร้าวแล้ว
อ่าก็เบื้องต้นยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแล้วก็ยังไม่เคยถูกจับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนจะอะไรยังไงก็อันนี้ไปว่ากันตามกระบวนการนะครับผม
ร้อยเวรอย่างเดียว คุยกับร้อยเวร
โอเคครับ
โอเค โอเคคนตัว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัว
มีอะไรไหม
ครับ
แป๊บนึง
มีอะไรไหม
ครับขอตังค์แค่นี้ครับ
โอเค
ไม่เป็นไรครับตามขั้นตอนพี่
ผม
ส่วน
ประสานทนายได้เลยเนาะ
ได้เลย
ส่วนจะประกงประกันตัวอะไรก็
ครับครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมขอยึดโทรศัพท์ไปก่อน
อ่าได้เลย
ได้ตามสมควรตามที่ผมจะนี่นะครับผม
ได้ ใส่แมสได้เนาะ
ได้
ได้ได้ครับผม
โอเคครับนี่ครับ
บัตรอยู่นี่กระเป๋า